ำนายเนี่ยสมัยหลายพันปีก่อนสำหรับพวกเราคริสเตียนเราเรียกว่าในพระคัมภีร์เดิม บอกว่าจะมีผู้ที่มาช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากความบาปเวลานั้นพวกเขาก็รอรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอจนมาถึงคืนวันหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อเขาเห็น เด็กๆดูซินี่อะไรข้างบน บอกว่า โหราจารย์ทั้งสาม โหราจารย์ทั้งสามก็ มองเห็นอ้าวหายไปแล้วดาวประหลาดนั่นเอง พวกเขาก็เดินตามดาวถ้าในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีดาวประจำเมืองหรือคือดาวเหนือที่จะบอกทิศนั่นเองพวกเขาก็จะเดินไปเอ้าไฟหายไปแล้วเดินไปสมมุติแล้วกันนะว่าเห็นดาวอยู่ สงสัยถ่านมันคงอ่อนเนาะนะก็จะเดินไปตามคำพยากรณ์ว่าเดินอ้อมไปเลยเดินอ้อมไปเลยข้างหลังสุดเลยเดินอ้อมไปให้สุดเลยใช่ไหมขณะที่บรรยายเขาก็จะเดินตามไปว่าเอ๊ะพระผู้ช่วยให้รอดเนี่ยจะมาเกิดที่เมืองดาวิด แล้วจะมาที่ไหน โดยไม่มีทิศทางที่จะนำทางเขาก็มองดวงดาวที่จะเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมีบทเพลงที่จะบอกเรื่องราวนะกระซิบหน่อยว่าทุกคนต้องตั้งใจฟังนะว่าในบทเพลงมีคำถามซ่อนอยู่รวมทั้งคำตอบด้วย ค่ำคืนอันเงียบเหงามีเพียงดาวในนภา ที่เบธเลเฮม ไม่มีที่พักสวยงามมีเพียงที่ต้อยต่ำเพื่อเขาและเธอ มารีและโยเซฟได้เดินทางมาแสนไกล สู่เบธเลเฮม ฝ่ายมารีนั้นตั้งครรภ์และเมื่อมาถึงนั้นก็ได้เวลา มีทารกน้อยบังเกิด คือองค์พระเยซู บรรทมในร่างยาคือองค์พระผู้ไทยพระผู้ช่วยให้รอดบังเกิดแล้วมีทารกน้อยบังเกิด คือองค์พระเยซู ทรงบริสุทธิ์ไร้ซึ่งความชั่วและความบาปเสด็จมาเพื่อช่วยเรามีทารกน้อยมีทารกน้อยบังเกิดคือองค์พระเยซู บรรทมในร่างยาคือองค์พระผู้ไทยพระผู้ช่วยให้รอดบังเกิดแล้วมีทารกน้อยบังเกิดคือองค์พระ เยซู ทรงบริสุทธิ์ไร้ซึ่งความชั่วและความบาปเสด็จมาเพื่อช่วยเรา พระองค์ได้มา พระองค์ได้มา ปรบมือหน่อยค่ะ อันนี้มีเรื่องราวเขาบอกว่าค่ำคืนอันเงียบเหงา ใช่ไหมค่ำคืนอันเงียบเหงาหญิงชายคู่นี้ ได้เกิดลูกน้อยแต่เวลานั้นเขาบอกว่าไม่มีที่ใดๆให้อยู่เลยพวกเขาจึงเดินจากมาและผู้หญิงเนี่ยมีชื่อว่ามารีและผู้ชายชื่อว่า โยเซฟ มารีทำไมท้องแก่และเดินทางมาหาที่พักก็ไม่มีที่ใดๆต้อนรับในที่สุดก็มาเจอคอกสัตว์ ทารกน้อยในคืนนั้น ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า นั้นเมื่อ สองพันสิบสี่ ปีมาก่อนก็ได้เกิดที่รางหญ้านั่นเอง ใช่ไหมรางหญ้าที่ต่ำต้อยใครๆเคยไปคอกสัตว์ไหมมีกลิ่นยังไงหอมไหม กลิ่นเหม็นแล้วก็ไม่สะอาดเลยแต่พระผู้ช่วยให้รอดมาเกิดในที่ต่ำๆนั่นเองและและนี่คือข่าวที่ทำไมดีที่สุดที่เราเคยได้ยินมาว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยทำมาความบาปต่างๆทำไมบัดนี้พระผู้ช่วยรับไปแล้วมาเกิดเพื่อไถ่บาปของเราแล้วนั่นเองใช่ไหมและที่มาเกิดนี้คือใครคะในที่สุดตั้งชื่อเขาว่า เยซูแต่บ้านเราเรียกต้องมีพระนำหน้าพระเยซูนั่นเองมาช่วยให้เรารอดเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวข่าวประเสริฐว่ามันประเสริฐยังไงทำไมจึงเรียกว่าข่าวประเสริฐพอได้ยินคำว่าข่าวข่าวขึ้นหน้าหนึ่งเรามักจะบอกว่าอุ๊ยไม่อยากเป็นข่าวมันเป็นข่าวที่ไม่ดีแต่ข่าวของพระเยซูคริสต์เจ้าข่าวดีนั้นคือการที่พระองค์มาเกิดบนโลกนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณหมอที่จะแบ่งปันเรื่องราวข่าวประเสริฐให้เราได้ฟังนะคะ
ก็ที่เราได้เห็นกันไปนะคะและเป็นละครที่สรุปเรื่องราวของ